สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ พี เอฟ Level ไฟว์ Channel กับเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำอีกหนึ่งตัวละครนะครับอ่ะกดผิดเนาะอ่ะก็จะเป็นตัวละครของ Kloss นะครับที่เป็นตัวละคร Debuff สายฟาร์มที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามือใหม่หาได้นะครับหรือว่าจะเลือกการันตีเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างแนะนำในการฟาร์มช่วงต้นเกมเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย มีความสำคัญในการฟาร์มค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมรวมถึงในหลายๆ dungeon ในระดับยากเองนะครับผมก็ยังคงใช้งานตัวนี้กันอยู่เนาะตัวนี้จะเป็นตัวละครที่มีความสามารถยังไงกันบ้างนะครับถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับผม UGPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม UGPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด UGPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำเจ้น้ำการค้าเลยราคาสุดคุ้มเติมง่ายสะดวกปลอดภัยแอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายมีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกมไม่ต้องกลัว ไอ ดี โตช้าอีกต่อไปเพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ไอ ดี ไม่ยอมเติบโตสักทีก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกันลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ หลักๆเลยนะครับตัวละครของ Kloss นะครับผมอ่ะอย่างที่บอกไปเลยว่าเขาเนี่ยเป็นตัวละครสาย Debuff นะครับที่ถือว่าได้ตัวละครตัวนี้มาเนี่ยข้อดีของเขาคือหนึ่งเลยไม่ต้องใช้เยลลี่ในการอัปเกรดสกิลใดๆเลยก็สามารถเล่นได้ง่ายแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับกับข้อดีข้อที่สองก็คือตัวของ Debuff ต่างๆของเขานะครับที่ตัวละครตัวอื่นๆไม่มีนะครับผมจะอยู่ในส่วนของการเพิ่ม damage ที่ monster ได้รับนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยสร้าง damage เบาลงด้วยนะครับผมจะเป็นสองส่วนนี้นะครับผมที่ตัวของ Kloss เนี่ยทำหน้าที่ในการเล่นคอนเทนต์ได้หลายๆคอนเทนต์อยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดตัวละครคร่าวๆนะครับส่วนในการใช้งานนะครับผมของตัวละครของ Kloss เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่า ในปัจจุบันนั้นนะฮะสามารถเล่นได้แค่ในการฟาร์มเท่านั้นนะครับในส่วนของ Arena เนี่ยมักจะไม่มีคนหยิบเอามาใช้แล้วนะครับผมตัวละครตัวนี้เนาะอ่ะโอเคนะครับหลักๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักสกิลแต่ละสกิลของเขากันหน่อยละกันนะครับผมอ่ะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะอันดับแรกเลยนะครับตัวสกิลแรก Data Merge นะครับสกิลนี้จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับสร้างความเสียหายจำนวน สอง ครั้งด้วยกันนะครับโดยในการโจมตีนี้นะครับจะทำให้ศัตรูมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะตัวของ Hacking Process นะฮะอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะว่าตัวของ Hacking Process เนี่ยของ Kloss นั้นเขาจะมีระดับในการอัปเกรดนะครับผมอยู่ทั้งหมด สอง ระดับด้วยกันเนาะอ่ะสถานะจะอยู่ตรงด้านซ้ายเลยนะครับ Hacking Process เนี่ยจะมีการเก็บ stack ได้สูงสุด สาม ครั้งด้วยกันนะครับโดยในแต่ละขั้นเนี่ยนะครับจะทำให้ damage ที่ศัตรูได้รับเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและลด damage ที่ศัตรูเนี่ยทำได้นะครับผมลดลงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ stack ได้สูงสุด สาม ครั้งนะครับถึงแม้ว่าจะบอกว่า stack ได้สูงสุด สาม ครั้งก็จริงนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยจะส่งผลเพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้นเนาะเพราะว่าพอเราเนี่ย stack ครบ สาม ครั้งปุ๊บนะครับผมตัวของ stack Hacking Process เนี่ยจะโดนอัปเกรดเป็นสถานะของ Hack In นะครับแล้วก็จะมีระยะเวลาในการคงอยู่เนี่ยทั้งหมด สอง turn ด้วยกันนะครับในส่วนนี้เนาะ ในส่วนของ Hack In เนี่ยนะครับก็จะมีการเพิ่มศักยภาพให้กับความสามารถในการสร้าง damage เนี่ยที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเพราะว่าถ้าสอง stack เนี่ยเราจะได้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในการทำ damage เพิ่มเนาะแต่พอเป็น Hack In เนี่ย damage ที่เราเนี่ยจะสร้างได้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะกลายเป็น สอง เท่ากันเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของ damage ที่อีกฝ่ายเนี่ยสร้างได้ก็จะลดลงนะครับเพิ่มขึ้นอีกเป็น สองจุดห้า เท่านะครับก็จะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ทำ damage ลดลงเป็นอย่างมากนะครับข้อดีของ Hacking Process กับ Hack In เนี่ยยังเป็นความสามารถที่ส่งผลในทุกๆของสกิลของ Kloss อีกด้วยนะครับผมเพราะว่าทุกสกิลเนี่ยสามารถติด Hacking Process ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถัดมาสกิลที่สองนะครับผมก็จะเป็นตัวของ Check Upgrade นะฮะสกิลนี้เนี่ยความสามารถหลักๆนั้นก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทั้งหมดแก่ศัตรูนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด Hacking Process นะครับจำนวนหนึ่ง stack ด้วยกันนะครับและจะมีโอกาสอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะทำการขโมยเกจ turn ของเป้าหมาย ซึ่งการขโมยเกจ turn อันนี้เนี่ยยังกระจายเกจที่ขโมยมาให้กับพันธมิตรทุกคนเท่าๆกันนะครับอ่ะในส่วนนี้เนาะโดยอ่าทุกๆ Hacking หนึ่ง stack ของ Hacking Process นะครับจะเพิ่มจำนวนการขโมยเกจที่เพิ่มมากขึ้นอีก โดยถ้าหากว่าตัวของ Hacking Process เนี่ยมันโดนอัปเกรดเป็น Hack In แล้วนะครับ stack ที่เราเนี่ยจะได้รับในส่วนนี้ก็จะนับว่าเป็น สี่ stack เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งตัวของ Hacking Process หรือว่าศัตรูติด Hack In เนี่ยเยอะมากเท่าไหร่นะครับการขโมยเกจเนี่ยก็จะยิ่งสูงมากเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นสกิลหนึ่งที่ทำให้เกจของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเด้งได้ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับแต่ก็เสียอย่างหนึ่งก็คือตัวของอ่า cooldown เนี่ยจะค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะครับเพราะว่า cooldown เนี่ยอยู่ที่ สี่ turn ด้วยกันเนาะ ต่อมาสกิลที่สามนะครับก็จะเป็นตัวของ Formatting นะครับผมสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลหลักๆเลยที่ Kloss เนี่ยจะใช้งานนะครับผมก็จะเป็นสกิลที่ทำให้ศัตรูเนี่ยทั้งหมดโดนสร้าง damage นะครับผมแล้วก็มีโอกาสถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลดเกราะนะครับผมแล้วก็โดนลด speed เป็นระยะเวลา สอง turn ด้วยกันนะครับแล้วก็อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะทำให้ศัตรูมีโอกาสติด hacking นะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดถึง สอง ระดับกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะซึ่งถ้าหากว่าเขาใช้สกิลสามแล้วก็สกิลสองคู่กันแล้วเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยสามารถติด Hack In ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับซึ่งสกิลสามเนี่ยก็เข้าใจสั้นๆง่ายๆแค่นี้เองนะครับอ่ะโอเคนะครับในเรื่องของสกิลเนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะถ้าจะให้สรุปสั้นๆก็คือสกิลสาม Debuff นะครับลด def ลด speed แล้วก็ติด Hacking Process นะครับสกิลสองขโมยเกจมาเติมให้เพื่อนร่วมทีมศัตรูมี Debuff Hacking Process หรือ Hack In มากเท่าไหร่ก็จะขโมยเกจได้มากขึ้นเท่านั้นสกิลหนึ่งก็จะเป็นการแปะ Hacking แบบธรรมดานะครับถ้า Hacking Process ครบสาม stack ก็จะโดนอัปเกรดเป็น Hack In นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เข้าใจแบบสั้นๆง่ายๆมากๆเลยนะครับผม อย่างที่บอกนะครับในส่วนของศักยภาพเนี่ยตัวละครตัวนี้แทบจะไม่จำเป็นต้องอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับสกิลสามมีเปอร์เซ็นต์ในการสร้างสถานะที่สูงมากๆถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าหากใครจะอัปเกรดตัวละครตัวนี้ให้ถึงเป็น Level5 เพื่อที่จะเอาอ่าเปอร์เซ็นต์ในการติดสถานะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาจริงๆก็คือไม่จำเป็นก็ได้นะครับแค่ไปใส่พวก rune เอ ซี ซี อย่างน้อยสัก หนึ่งถึงสอง ก้อนเนี่ยก็สามารถทำให้ตัวละครตัวนี้แทบจะตีติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับนอกจากว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะใส่กัน resist มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ตัวละครตัวนี้มันแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ใน arena อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่แค่ หนึ่งถึงสอง ก้อนก็พอแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสกิลหนึ่งสกิลสองสกิลสามเองเนี่ยก็คือแทบจะไม่จำเป็นต้องอัพเลยในส่วนของตรงนี้เนาะแต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากได้ตัวของ speed เพิ่มเติมก็อาจจะอัพสกิลหนึ่งไปก็ได้นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็จะได้ในส่วนของ speed ถ้าหากว่าอัพถึงเวลสี่นะครับผมก็จะเพิ่ม speed อาร์ สิบห้า หน่วยนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าจะอัพสกิลนะครับผมถึง Level5 นะครับเอฟเฟกต์ทั้งหมดของ Hack In เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะจะทำให้ตัวของ Hack In เนี่ยจะมีการสร้าง damage เพิ่มเติมที่ศัตรูเนี่ยจะได้รับเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือถ้าใครอยากจะอัพนะครับก็อัพเพียงแค่สกิลหนึ่งก็เพียงพอละอัพเต็มได้นะครับส่วนสกิลสองสกิลสามอะไรพวกนี้เนี่ยคือไม่ต้องอัพก็ได้นะครับผมถ้าหากว่าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องลด turn ในการลด cooldown เนาะเพราะส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้อัพเลยผมก็รู้สึกว่ามันใช้ได้ดีมากพอแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของ Shell และโมดูลนะครับผม Shell และโมดูลใช้ตัวอะไรกันบ้างเนาะจริงๆแล้วเนี่ยตัวของ Shell และโมดูลนะครับหลักๆเนี่ยผมจะเลือกใช้งานอยู่ประมาณสามตัวด้วยกันนะครับผม ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Gigabyte นะครับ ตัวของ Gigabyte มาพร้อมกับ rune ของ Swift Rush นะครับ แล้วก็ในตัวของ Time Weave นะครับ ส่วนถ้าหากว่าใครหา Time Weave ไม่ได้ก็ให้ใส่เป็น Bushwhack ก็ได้นะครับ ตัวนี้เนาะ ก็จะช่วยส่งผลในเรื่องของความสามารถในการเพิ่มเลือดนะครับผม แล้วก็ต้านทานสถานะให้กับตัวละครตัวเองได้เนาะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราใส่ Time Weave กันเพราะด้วยความที่ว่าสกิลสอง สกิลสาม ของเขาเนี่ยมี cooldown ค่อนข้างเยอะ สกิลสอง cooldown สี่ turn นะครับ สกิลสาม cooldown ห้า turn การใส่ Time Weave มาให้เนี่ย มันจะทำให้ตัวของ cooldown สกิลเนี่ยเราจะมีโอกาสวนกลับมาเร็วค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใส่สัตว์เลี้ยงนะครับผมหรือว่า rune เนี่ยก็จะใส่เป็น สอง เซตนี้เป็นหลักนะครับอ่ะตัวแรกที่ผมแนะนำเป็นกิกะไบต์เพราะว่าเวลาที่อีกฝ่ายเนี่ยเขาทำการเข้า turn ครบ สาม ครั้งนะครับ เราจะโดนเร่งเกจ turn ขึ้นมา ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถขึ้นมาเพื่อที่จะทำการไม่ว่าจะเป็น debuff ลดเกราะเอยนะครับผมหรือว่าจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนสกิลสองแล้วก็โดนลดเกจไปนะครับผมเวลาที่เขาติด Hack In นะครับผมหรือว่า Hacking Process เนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายเนี่ยสร้าง damage เบาลงนะครับก็ช่วยทำให้ทีมของเราเนี่ยมีชีวิตรอดได้ดีขึ้น แล้วก็ debuff ศัตรูในการลด speed อะไรพวกนี้จะช่วยส่งผลให้ทีมเราเนี่ยมีโอกาสได้เล่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ กับตัวที่สองนะครับในกรณีที่ทีมของเราเนี่ยคือไม่มีในเรื่องของการเพิ่ม speed นะครับผมเราก็อาจจะใช้มาเป็นตัวของสเกลการ์ดแทนนะครับถ้าทีมไม่มีการ buff speed เลยนะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเสียหายไปที่เป้าหมายเดี่ยวนะครับผมแล้วก็มอบ speed ให้กับตัวละครเรานะครับเป็นระยะเวลาสาม turn ด้วยกันเนาะอันนี้สำหรับทีมที่เราเล่นแล้วเนี่ยมันไม่มี speed นะครับกับตัวละครตัวสุดท้ายนะครับผมจะใช้แค่บางคอนเทนต์นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวของ Codex of Magic นะครับตัวของ Codex of Magic เนี่ยอ่ากดผิดนะฮะมันจะเอามาเพื่อทำให้ตัวของ cooldown สกิลสามหรือว่าสกิลสองแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นสกิลสามเป็นหลักนั่นแหละนะครับวนกลับมาใช้ได้ทันทีใน turn ถัดไปนะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยก็จะใช้งานในตัวของคอนเทนต์อย่างอาโดกิโดกิเป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวของคอนเทนต์นั้นเนี่ยจะต้องเคลียร์มอนทั้งหมดสอง wave ด้วยกันนะครับทำให้ตัวของมังกร Codex เนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้มากๆเลยนะครับผมในส่วนตรงนี้เนาะหนักๆก็จะแนะนำตัวของ อาร์เชลเนี่ยสามตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับในตัวของ rune นะครับผมก็แนะนำเป็นสองเซตนะครับหนึ่งเลยก็จะเป็นตัวของ Swift Rush นะครับเพื่อเพิ่ม speed ให้กับตัวละครให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะมา หนึ่ง ก็ทำการ debuff เกราะแตกก่อนลด speed นะครับแล้วก็ทำการ Hacking Process นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นเป็นอย่างมากเวลาตัว damage เนี่ยทำการโจมตีนะครับผมแถมวน turn มาให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เพื่อที่จะทำการลดเกราะนู่นนี่นั่นนะครับผมลดเกจนะครับผมให้กับศัตรูได้อีกด้วยนะครับกับอันที่สองนะครับผมก็จะเป็นตัวของ Time Weave อย่างที่บอกเหมือนกันนะครับผมว่าหนึ่งเลยก็คือทำให้ cooldown ของเราเนี่ยมีโอกาสวนกลับมาไวมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่าจะมีโอกาสที่จะลดสกิล cooldown ของ Animus ทุกๆสกิลลงนะครับเป็นจำนวนหนึ่ง turn ด้วยกันโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับผมกับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีการเพิ่ม เอ ซี ซี ให้กับตัวละครด้วย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้ตัวละครเนี่ยเราสามารถใช้งานตัวของ Debuff ติดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่แน่นอนว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีค่า เอ ซี ซี จากสกิลเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการเลือก option นะครับผมอันดับแรกเนี่ยด้านขวานะครับถ้าหากว่าอ่าไม่คิดอะไรมากเลยนะครับผมขี้เกียจทำอย่างอื่นเนาะก็จะใส่เป็น เอ ซี ซี สาม ช่องไปเลยก็ได้นะครับเหมือนผมเองก็ใส่ เอ ซี ซี ไปหมดเลยทั้งสามช่องเหมือนกันนะครับผมแต่เอาจริงๆเนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ยมีสองก้อนก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนอีกก้อนหนึ่งเนี่ยก็ให้เลือกใช้เป็น เอช พี หรือว่าให้ใช้เป็น Defense แทนนะครับผมจะทำให้ตัวละครเนี่ยยืนได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับผมหรือถ้าหากว่าใครเนี่ยมีออฟรองในส่วนอื่นที่เป็น เอ ซี ซี เยอะๆก็อาจจะใช้เพียงแค่ก้อนเดียวก็ได้นะครับผมการทำให้ เอ ซี ซี เนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าๆเนี่ยก็เพียงพอแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสกิลสองนะครับผมก็มีเปอร์เซ็นต์ในการติด hacking ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเติม เอ ซี ซี ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เปอร์เนี่ยมันก็เกือบจะสองร้อยเปอร์แล้วนะครับถ้าหากว่าคูณในตัวของสกิลไปยิ่งสกิลสามเนี่ยก็คือมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสที่มันจะ debuff ไม่ติดก็มีเพียงแค่ cap สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเนี่ยจะไม่สามารถทำทะลุ resist ของมอนตรงนั้นได้นะครับสกิลหนึ่งเองก็ค่อนข้างสูงมากเพราะว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสกิลสองเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ ซี ซี มีเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ก้อนก็พอนะครับส่วนที่เหลือจะใส่เป็น เอช พี หรือ Speed ก็ได้นะครับในส่วนของด้านขวาส่วนออฟรองนะครับผมก็แนะนำว่าเป็น Speed เป็นหลักนะครับผมออฟรองด้านซ้ายนะครับหรือว่าออฟหลักชิ้นไหนที่ไม่มีค่า เอ ซี ซี เป็นตัวออปชันหลักนะครับก็ให้หา เอ ซี ซี ติดไว้แต่ถ้าหากว่าอยากหาออปชันอื่นเพิ่มเติมก็แนะนำเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า Def เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าค่า เอช พี และก็ Def ที่ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้เช่นกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ rune นะครับอ้อลืมทุกพูดถึงในเรื่องของ Shell ในเรื่องของสกิลพื้นฐานที่เป็นสกิลรองเลยนะครับผม passive ของ Shell นะครับเหมือนกันนะครับเลือกได้สองอย่างไม่ว่าจะเป็น passive แรกเป็นเลือดหรือพลังป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะสองอันนี้ใช้ได้ข้อสองนะครับผมหรือว่า passive ที่สองเน้นเป็น speed นะครับเพื่อที่จะให้เข้า turn เร็วนะครับอันนี้ก็แบบไม่คิดอะไรมากเลยนะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับอันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้รีเพิ่มเนาะจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนสุดท้ายนะครับผมผมจะแนะนำเป็นตัวของแก๊สเนี่ยจะเป็นตัวเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าในแต่ละ turn ที่เขาสิ้นสุด turn เนี่ยจะทำให้ เอ ซี ซี ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมอยู่ที่ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเป็นสกิลแดงนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถซ้อนทับได้สูงสุดห้า stat แต่ถ้าหากว่าต้องการให้ตัวเนี่ยโดน damage เบาลงก็เอาเป็นตัวของไดสติกแล้วกันนะครับจะทำให้ damage ที่ได้รับเนี่ยก็จะลดลงหลักๆก็สองอย่างนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับอ่าในเรื่องของสัตว์เลี้ยงแล้วก็โมดูลแล้วก็ rune นะครับตัวของโมดูลลืมพูดไปอีกอันหนึ่งนะครับถ้าหากว่าใครมีสัตว์เลี้ยงที่มันเป็นออฟสามนะครับผมก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวของ Swift Smith นะครับผมอ่ะ Swift Smith หน้าตาเป็นยังไงหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็น rune ที่ หนึ่ง เลยนะครับ เวลาที่เราใส่ครบ หก เซต จะได้ในส่วนของ speed สิบห้า เปอร์ แล้วก็ เอ ซี ซี ยี่สิบ เปอร์นะครับผมอ่ะสำหรับตัวอันนี้เนาะแต่ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยอ่ะยังหาตัวของอันนี้ไม่ได้นะครับ ก็เราจะเห็นได้ว่าผมใส่เป็นอันนี้อยู่ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ใส่ rune ไปนะฮะอันนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เนาะเพราะว่าเพิ่มในส่วนของ เอช พี แล้วก็ เอ ซี ซี ให้กับเรานะครับ ตัวก็จะได้ถึกขึ้น แล้วก็มี เอ ซี ซี ด้วยเช่นกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยใส่ในส่วนของ Swift Smith มันจะดีกว่า เพราะว่าจะได้ในส่วนของการเพิ่ม speed ให้กับตัวละครด้วยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะสำหรับอันนี้เนาะก็สามารถไปปรับใช้ตามความเหมาะสมกันได้นะครับ คอนเทนต์ไหนบ้างที่ตัวของ Kloss ในปัจจุบันนะครับผมที่ผมยังใช้งานอยู่นะครับผมถ้าหากว่าในการฟาร์มตัวของ Astro หรือว่า Modu นะครับผมหลักๆเนี่ยก็จะฟาร์มเพียงแค่โดกิโดกิ dungeon เดียวเท่านั้นแล้วนะครับเพราะว่าออโรราเนี่ยมันเล่นไม่ได้เนาะด้วยความที่ว่าตัวละครเขาเนี่ยแพ้ธาตุนะครับมันจะตายง่ายจนเกินไปในระดับ Inferno นะครับผมส่วนเทอร์มาตอนนะครับสำหรับมือใหม่ถ้าหากว่าไม่ได้ฟาร์ม Inferno ยังใช้งานได้อยู่แต่ถ้าฟาร์ม Inferno แล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ในส่วนนี้เนาะแต่ถ้าหากว่าเป็นเชลนะครับผมเชลเนี่ยผมฟาร์มหลายดันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนิโคนาน่านะครับ Shadow Flame โฮยันนะครับผมรวมถึงเรนโกคุนะฮะทั้งสาม dungeon นี้เนี่ยก็สามารถใช้งานตัวของ Kloss ได้ทั้งหมดเลยจะมีเพียงแค่ชารอนเท่านั้นที่ใช้งานไม่ได้เพราะว่าชารอนเนี่ยมันต้านทานสถานะผิดปกตินะครับผมรวมถึงต้านทาน debuff ด้วยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถ debuff ชารอนได้ก็เลยจะไม่สามารถใช้งานในดันนี้ได้นะครับต่อมาในคอนเทนต์อื่นๆนะครับผมที่ไม่ใช่การฟาร์มนะครับเอาเป็นการฟาร์มด้วยก็ได้ละกัน อี เอ็กซ์ พี Animus ผมก็ใช้อยู่นะครับเพราะว่า debuff แล้วก็ยิงบึ้มเดียวมันก็จบแล้วนะฮะตัวของ จี พี Dana ก็เหมือนกันนะครับ debuff แล้วก็ยิงบึ้มเดียวก็หมดแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยฟาร์มได้หมดเลยแล้วก็ตัวของ Amber เองนะครับก็ใช้งานได้ในหลายๆด้านอยู่และโดมพลอีเทอร์เน็ตเองเนี่ยก็สามารถใช้งานได้หากต้องใช้ตัวละครสีเขียวด้วยเช่นกันนะครับตัวของอีเวนต์อื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของคิวปิดเกมที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับที่ต้องสู้กับมอนผมก็หยิบมาใช้นะครับเพราะมันจบเร็วนะครับอ่ะแล้วก็การต่อสู้ในกรงนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็ยังใช้งานได้อยู่เช่นกันนะครับในทีมตัวที่สามนะครับอย่างตัวของโฮหยันนะครับผมอันนี้ผมก็ยังหยิบมาใช้งานอยู่ด้วยเช่นกันนะครับและคอนเทนต์อื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโรงละครมายาเอ่ยหรือว่าบอสกิลเอยเองเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีด้วยนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นตัว debuff ที่ไปได้หลายคอนเทนต์มากในส่วนเฉพาะของ PvE นะครับแต่อย่างที่บอกว่า พี วี พี เนี่ยมีส่วนน้อยละที่ใช้งานนะครับจะมีเพียงแค่คนที่แบบว่ากวาดกวาดออกนะครับแค่นั้นเองนะครับผมที่จะใช้งานตัวของ อ่า Kloss นะครับก็คือทีมกวาดในตัวของ Arena แบบปกติที่ไม่ใช่ อาร์ ที เอ เนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Arena นะครับผม เพื่อที่จะพามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นในตัวของรูปแบบสกิลของ Kloss กันได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ถือว่ามาพรีวิวสกิลให้ดูนะครับเดี๋ยวก็จะทดลองโดยการลงตัวของตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับผมในส่วนนี้เนาะหลักๆเลยนะครับผมตัวของ Kloss นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาใช้งานให้ดูทีละสกิลละกันนะครับมากันที่สกิลแรกก่อนนะครับผม Debuff นะฮะอันนี้เนี่ยน่าจะไม่ผ่านเนาะเพราะว่า stun พลาดนะครับก็ช่างมันละกันเดี๋ยวเรามาดูแค่สกิลก่อนเนาะสกิลสามนะครับผมสร้างความเสียหายแก่ศัตรูใช่ไหมมีลด speed นะครับผมมีลดเกราะแล้วก็ทำการ hacking process นะครับใส่ศัตรูเนาะก็คือติด debuff เดียวก็จะได้แบบสาม debuff มาเลยนะครับนี่ลดเกราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลด speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ hacking process สอง stack นะครับผมคือมันอย่างที่บอกว่ามันติดง่ายอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนาะมันก็จะทำให้ตัวศัตรูเนี่ยถ้าหากว่าติด hacking process อย่างที่บอกว่ามันโดน damage ก็จะแรงขึ้นแล้วก็ damage ที่อีกฝ่ายทำได้เนี่ยมันก็จะลดลงนะครับทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถทำ damage แก่ศัตรูเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมอย่างแบบอ่ะตรงนี้เนี่ยเรามี debuff สามอันแล้วเราก็สกิลไปให้ Liliam ใช่ไหมฮะ Liliam เนี่ยก็จะสร้าง damage แก่บอสเนี่ยก็จะแรงขึ้นนะครับผมในส่วนนี้เนาะคือถ้าหากว่าใครเล่นตัว damage ตัวอื่นเนี่ยก็จะทำให้ตัว damage ตัวอื่นที่ได้แรงขึ้นเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่ติดคีนะครับ Liliam ทำคีน้อยไปหน่อยนะฮะก็ช่างมันละกันเนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกสกิลหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวของสกิลสองนะครับของตัวของ Kloss เนาะ สกิลสองตัวของ Kloss นะครับก็จะมีการขโมยเกจ ของศัตรูทุกๆตัวนะครับผมที่โดน damage เนาะยิ่งตัวศัตรูเนี่ยมีตัวของ Hacking Process มากเท่าไหร่นะครับจำนวนเกจที่ขโมยมาได้เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าติดเป็น Hack In อยู่นะครับผมก็จะนับว่าโดน stack ทั้งหมดสี่ stack ด้วยกันนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าแถบด้านล่างของ monster เนี่ยมันจะโดนขโมยเกจแล้วก็จะเอาเกจตรงนั้นเนี่ยมาเติมให้กับเพื่อนๆนะครับอีกฝ่ายเนี่ยก็จะโดนลด turn ลงแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็จะมีการเด้งเกจเพิ่มขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมเพื่อนก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็ศัตรูเนี่ยก็จะโดนลบลงก็ประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนสกิลที่หนึ่งนะครับก็เป็นสกิลที่สั้นๆง่ายๆเนาะคือเอาไว้ติด hacking นะครับผมให้กับศัตรูนะครับหรือว่า hack in นั่นแหละให้กับศัตรูเนาะแต่มันอาจจะมีอ่าตรงส่วนนี้นิดหน่อยนะครับผมตรงที่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยให้มันเข้า turn ก่อนละกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ Kloss เข้า turn มาก่อนละกันนะฮะไม่แน่ใจว่าบอสจะตายซะก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวผมตีไปก่อน อ่ะตรงนี้ไม่ตายนะฮะเดี๋ยวพอบอสเข้า turn มาเดี๋ยวเราจะเห็นได้ว่าเรากดสกิลหนึ่ง debuff ไปปุ๊บใช่ไหม บึ้งนะครับผมข้อเสียก็คือถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยมี hack in อยู่แล้วนะครับตัวของ hacking process เนี่ยก็จะไม่ติดสถานะนะครับผมเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยนะฮะมันอาจจะไม่สามารถ debuff ซ้ำซ้อนแบบต่อเนื่องได้นะครับตัวตรงนี้เองเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวของ Kloss เนี่ยต้องรอให้บอสนะครับผมหรือว่า monster เนี่ยหมดสถานะ hack in ก่อนนะครับผมถึงจะเริ่มแปะ hacking process ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆที่ตัวของ Kloss เนี่ยมีแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมในส่วนนี้เนาะเดี๋ยวผมก็ขอออกไปเลยละกันเนาะ หลักๆนะครับผมตัวละครตัวนี้ก็อย่างที่เห็นเลยว่าหนึ่งเลยนะครับผมยังมีคอนเทนต์อีกหลากหลายคอนเทนต์เลย ในส่วนของ PvE โดยเฉพาะนะครับผมที่เขาเนี่ยยังสามารถเล่นได้อยู่ ซึ่งมือใหม่เนี่ยก็ควรจะมีตัวละครตัวนี้ติดไว้เป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าคุณภาพชีวิตในการฟาร์มของคุณเนี่ยก็จะทำได้ดีขึ้นเพราะคุณฟาร์มได้ง่ายขึ้น การอัปเกรดตัวละครเนี่ยก็จะเป็นไปได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับผมแถมในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆนะครับที่เป็น PVP เกี่ยวกับ End Game เนี่ยก็ยังสามารถใช้ตัวละครตัวนี้ได้หลากหลายคอนเทนต์อีกด้วยนะครับถึงแม้ว่าตัวมันเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นใน PVP สักเท่าไหร่นะครับผมแต่เป็นตัวละครที่มีติดไว้แล้วก็คุ้มค่าต่อ ไอ ดี ของเราเนี่ยแน่นอนนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะถือว่าปั้นได้ไม่ยากกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน